สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ มะเขือเปราะเจ้าพระยาค่ะนี่ค่ะ ปลูกไว้สี่ต้นในกระถาง เออใส่วงล้อ <laughs> ปลูกใส่วงล้อนี่วงล้อยักษ์ นี่เริ่มงามแล้วค่ะ ป้าบัวก็ดินมาเสริมดูหญ้าขึ้น หญ้าขึ้นก็ถอนค่ะ อันนี้พริก พริกก็เด็ดใบให้ก่อน นี่ อ่า เนี่ยค่ะ มะเขือหน้าฝนก็มีความหวังว่าจะได้กินหน่อย ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยโอ้ย เพี้ยแมลงแล้วก็หมั่นดูใต้ใบนะคะ เนี่ยค่ะ หมั่นดูใต้ใบ เนี่ยค่ะ งาม กำลังงาม กระถางนี้มะเขือสี พริกกะเหรี่ยงค่ะ พอไว้เก็บพอได้เก็บกินใกล้ๆเนาะ ใกล้มือใกล้หม้อข้าวหม้อแกง
หวานก็จะคิดเจียเถอะยายโง่
เนี่ยค่ะ
อ้อคุณทีนิว
<laughs> ยายไปไหนไม่ได้หลานก็ตามอยู่นี่แหละ จ้าป้าบัวก็พาชมมะเขือค่ะ
บอก
พริกนั่นค่ะ เป็นพริก ดูมดไต่ลืมๆไม่ใช่เพี้ยมาแล้วหรือ <laughs> งามอยู่แต่ว่าเพี้ยมาหรือยัง นี่อันนี้ขึ้นเองติดลูกละ ดูที่มันเป็นจะเป็นมะเขืออะไร อู้เปาะเจ้าพระยานี่แหละ ดูดอก เนี่ยค่ะ เอาเด็ดเด็ด
เสร็จละนี่
เด็ดใบ
ตรงนี้ก็ด้วยอ่ะ
ปลูกน้อยมันมีน้อยก็เด็ดใบให้มันโล่งโจงโปงเลย นี่ค่ะ เขาทำอะไรก็ไม่รู้นะตัดไม้หรือยังไง อืม
ตรงนี้อ่ะ
อืม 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 อ่ะ พอละ ยายเปิดน้ำใส่ไอ้กระมังไว้ น้ำเต็มกระมังละ
ไหน
ค่ะ อันนี้ดูสะระแหน่ป้าบัวทำสาวไว้ หอยเยอะมากๆค่ะ ป้าก็เลยตัด ตัดทิ้งหมดเลย ทำสาวค่ะ เยอะค่ะ อันนี้ก็ยังไม่มีเมนูที่จะเก็บไปกิน จะได้โล้นซะ พริกก็จะได้งาม จะได้มีพริกเก็บพริกกินค่ะ เนี่ยค่ะ อันไหน หมด วาระก็กินให้หมดแล้วก็ถอนทิ้งค่ะ แล้วก็ให้อย่างอื่นงอกงามค่ะ จ้าป้าบัวก็พาชม มะเขือชมคะน้าคลิปสั้นๆเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ